ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณเพราะเขาคิดถึงคุณมากเรามาเรนดอมกันนะทุกคน เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณมากเรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน เป็นดวงแรนดอมนะ ใครกำลังคิดถึงคุณมาก ใครกำลังติดต่อมาหาคุณ เป็นดวงแรนดอมนะทุกคน ขอห้าใบเหมือนเดิมนะ ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคน เรามาดูกันนะเขาคนนั้นเป็นใคร ที่กำลังคิดถึงคุณที่กำลังจะติดต่อหาคุณนะทุกคน คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคน The World ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นนะทุกคน The World เป็นคนทางไกลจริงๆนะทุกคนคนนี้ จริงๆด้วยคนนี้คนทางไกลนะทุกคน เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะทุกคนคนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณนะ The Tower The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณจะเกิดเหตุการณ์ทันด่วนฉับพลันทัน ทันท่วงทีทุกคน เขาเหมือนจะมีการ คิดแบบฉับพลันทันด่วนนะทุกคนคนคนนี้คนทางไกลคนนี้นะคนอีโก้คนนี้เนี่ย เขาจะเดินทางมาจริงๆทุกคน คนคนนี้จะเดินทางมาคุณนะทุกคนคนคนนี้ คนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณคนเก่าๆของคุณคนทางไกลของคุณนะทุกคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ The World คนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างภาษานะทุกคน เป็นคนทางไกลนะคนคนนี้ เขาพร้อมจะเดินทางมาหาคุณนะทุกคน เขาอยากพูดคุยกับคุณนะเขาอยากติดต่อมาหาคุณนะทุกคน คนคนนี้เป็นคนที่ ระยะห่างกันมากนะทุกคน ระยะทางห่างไกลกันมากนะ The Sun The World ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีมากๆนะทุกคน คนทางไกลคนนี้เขาอยากติดต่อมาคุณนะทุกคน เขาอยากจะติดต่อมาคุณนะทุกคนคนคนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆนะทุกคน Nine of Cups เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะทุกคน อัศวินเหรียญอัศวินถ้วยเขาจะมอบความรักกับคุณนะทุกคน ห้าเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเขาเคยมีความผิดหวังมีความเสียใจมาก่อนนะทุกคนคนคนนี้ แต่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากติดต่อหาคุณนะทุกคน เขาอยากเดินทางกลับหาคุณนะ ถึงแม้เขาเป็นคนมีอีโก้เย็นทุกคน เขาจะติดตัดสินใจอย่าง ทันท่วงทีทันทีทันใดทุกคนคนคนนี้เขาอยากคิดถึงคุณเขาอยากกลับหาคุณนะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากกลับมาหาคุณนะทุกคน